สวัสดีครับ นี่ก็พบกับ Boxinthebox นะครับ เราก็มาเล่นกันนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าผมเล่นตัวอะไรนะ ก็ดูปกคลิปเอาละกัน ดูชิวๆครับ ดู ไม่ต้องจริงจังเยอะ ดูไปเรื่อยๆ ดูแก้เบื่อเอานะ ผมก็ไม่รู้ผมจะเล่นอะไรก็ ถ้าคุณถ้าทุกคนถ้าผู้ชมเห็น ปกคลิปแล้วก็น่าจะรู้นะผมเล่นตัวนั้นนะครับ แต่แต่ตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่าผมเล่นอะไร ขาดแท้งเหรอ นะ
Death lurks behind every corner.
ต้องเล่นแท้งให้เขาครับ มันเลือกไม่ได้จริงนะ ดูยาวๆนะครับ ข้างหลังผมไม่ค่อยลงคลิปนะ ผมไม่หลายผมมีหลายเรื่องที่ต้องทำนะ งงงานก็ต้องทำนะครับ หลายเรื่องจริงนะ ผมขอแค่คนละหนึ่งไลค์ก็พอแล้วครับ เป็นกำลังใจ ให้กับ Boxinthebox เลยนะครับ แบบ ขนาดอัดคลิปนี้ผมยังแบบไม่อยากจะอัดเลยจริงนะ แต่คุณอยาก ให้ผมเล่นเกมอะไรหรือให้ผมเล่นตัวอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะ ผมจะพยายาม เล่น ถึงผมจะเล่นไม่เป็นก็ตามนะ ผมจะพยายามเล่นทุกตัว
Welcome to Arena of Valor.
ถ้ามีเสียงรบกวนผมต้อง ขอ กราบขออภัย
Get ready. Minions will be deployed in five seconds.
ท่านผู้ชมด้วยนะครับ เอาเลยครับ
Prepare to engage.
ไปกับ แวน เฮลซิงนะ ผมเรื่องล่างแล้วกัน
Fear the Reaper.
แวนเฮลซิงนะครับ เฮลซิงเลยอะแบบซิงแล้วมีเสียงไก่ด้วย ไก่เลวเอ้ยมึง ตั้งนานไม่ร้อง มันร้องตอนกูเล่นเนี่ย
Death beckons.
ลิง หนีทำไมอะครับ หนีทำไมอีอีหนูอีทำไม โอ้ยแบกกว่าเจอซุปเจอซุปครับเจอซุป ไอเวนมึงไปตายที่ไหนมาไอสัตว์เพิ่งโผล่มา เจอซุปอ่ะ ก็มาดิครับก็มาดิครับกลัวที่ไหนแล้วแน่จริงเก่งในป้อมไหม แน่จริงถอดเสื้อผ้ามาเลยมาไอ้สัตว์ แน่จริงถอดเสื้อผ้ามาเลยครับ ไม่กลัวอยู่ไม่กลัวอยู่เลย ไม่กลัวอยู่แล้ว
Vengeance comes for you.
ตัวรักไก่เหรอ เบื่อพวก เบื่อไอ้พวกรักไก่ เบื่อไอ้โอ้โอ้โอ้
First blood!
ไอ้แพนด้านี่ก็กากเกินนะไอ้เหี้ย ถ้ามีคำหยาบผมต้องขออภัยนะ ทำไมทีมผมมันกากจังวะ ผมอยากรู้อ่ะ ผมถึงไม่ชอบเล่นนะผมถึงไม่อยากเล่นนาวีอะ ทีมกากเกิน แพนด้าก็ไปแจกนั่นเลย เอาบวก
Retreat!
มันไกลอ่ะมันจะไกล
Vengeance. An ally has been defeated.
จะไกลไหมเมื่อกี้เมื่อกี้มันทำเพื่อนกูเมื่อกี้เพื่อนกู
An ally has been defeated.
รัดกูอีก รัดกูอีก
An enemy has been defeated.
ควยเอ้ยควาย ไม่ได้เก่งเหี้ยมันรัดกูอีกนะ ไอ้เหี้ยแพนด้าแม่งไก่
An ally has been defeated.
วะ แจกจังเลยไอ้สัส
Mercy for the weak.
ไปละไปละไปละมันไล่กูละ
Prepare yourselves.
ก็ถ่วงเวลาถ่วงเวลาครับ ก็ตายดีครับ ถ้ามาอย่างนี้ก็วาร์ปโชว์นะ เดี๋ยวดู มันจะโลภหรือไม่โลภ มันไม่โลภอ่ะ เฮ้ยเบื่อ
Vengeance comes for you.
โคตรเบื่อจริง ตาเมื่อกี้ก็ชนะแบบงงๆ ตาเมื่อกี้ผมไม่ได้อัดนะนะ ชนะก็เลยอัดคลิปสักหน่อย
Mercy's for the weak.
เล่นไปเรื่อยผมอะ
Enemy ultimate.
ถ้าทีมผมกากอะดูไอ้แพนด้าแม่งแจกเอาแจกเอาเลยอะ top form นี้นะผม top form มีการเริ่มที่แบบแจกแจกอะเขา ไม่คิดยังไงมึงแจกจังเลยเนี่ยแพนด้า ไก่เหี้ยด้วยนะไอ้กาก
All kneel before my sight.
เหี้ยกากจริง ไอ้เหี้ยมันกากจังวะ ถามจริง สู้มันไม่ได้มึงยังจะไปให้
An ally has been defeated.
มันฆ่าอีกเหรอดูดิ ดูดิท่านผู้ชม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 
Your team has destroyed a tower.
อ้าวอ้าวไอ้ควายยังจะตามอีกดูเลือดมึง
Mercy for the weak.
กลับไปได้แหละกูเมื่อกี้กูเห็นใครแวบๆมา ก็ไปช่วยหน่วยซิลหน่อย หน่วยซิลอะหน่วยซิลอะหน่วยซิลหน่วยซิล อุ้ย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 
An ally has been defeated.
หนึ่งตัว ไอ้แพนด้าไอ้โง่
You have defeated an enemy.
เออเป็นประโยชน์หน่อยหายสาให้ล้านแล้วมันก็
An enemy has been defeated.
All kneel before my sight.
ล้านให้เต็มที่ดิวะ เออมันจะโง่ทำไมเนี่ย แต่ดูจากทีมก็น่าจะยากนะ กลับมายากกลับมายากบอกแค่นี้แหละ
An enemy has been defeated.
แม่งตายเอาตายเอาเลยเฮีย มาช่วยมึงละโอเมน
Mercy's for the weak.
กูมาช่วยมึงแล้วแพนด้า
Your tower has been destroyed.
โอ้โหตัวทำลายป้อมแท้จริง แต่มันกลัวกูทำไมมึงหนีกูทำไมมึงเก่งไม่ใช่เหรอ
Ultimate.
รอมันนะรอมันแบบ
Death beckons.
ไม่กล้าบวกมันตอนมันเบียนแซ่นี่แหละ ตีแรงไง
An ally has been defeated.
ทีมผมมันกากเนี่ย แล้วถ้าแพ้ผมก็ไม่ได้คลิปอ่ะจริงผมก็ไม่ได้ลงนะแต่มันถ้าตานี้แพ้ผมก็ทุกคนก็ไม่เห็นคลิปเนี่ยถ้า แพ้
Mercy's for the weak.
เอาจริง ครับผมช่วยจะช่วยยังไงแล้ว เนี่ยไม่รู้จะแบกไงแล้วนะ แบกไม่รู้จะแบกไงแล้วแบกจนแบบเหนื่อยอ่ะ เคยเห็นแบกแบกแล้วแบบ แบกจนเลิกเล่นไหมเคยเห็นไหม เคยเห็นแบบแบกจนเลิกเล่นเกมได้ไหม มันเหนื่อยจริงนะแบกไอ้พวกเหี้ยแถมแม่งล้าดด้วยนะ
Death beckons.
แบกมันไม่เท่าไหร่มันล้าดเรา
An enemy has been defeated.
มันล้าดมันล้าดมันล้าดว่ะ มันล้าดว่ะ
Double kill!
เฮ้ยกูตีป้อมตีเวนไอ้พวกเหี้ยช่วยกูตีป้อมไอ้พวกเหี้ย
Shut down.
ไก่แล้วแถมยังไม่ช่วยอะไรอีกนะ
Enemy onslaught.
ไอ้เหี้ยแพนด้าเนี่ยแจกเอาแจกเอาเลยสัตว์
Your team has destroyed a tower.
มันเกิด
All kneel
รู้ว่าทำไมโอเมนเกิดเพราะใครวะเกิดเพราะแพนด้าเนี่ยแหละ โอ้ย เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยได้นะ
You have been defeated.
ได้เพื่อนได้
An enemy has been defeated.
ได้ได้ทั้งป้อมด้วย
Double kill.
รู้ว่าโอเมนเกิดเพราะใครเกิดเพราะแพนด้า ว้าวแดกไปดิว้าวแดกไปดิโอเมน
Enemy bloodbath.
เชี่ยโอเมนไม่ตายเลย
An ally has been defeated.
ทีมที่ไอ้เหี้ยแพนด้าเนี่ย
Fosmilla Sabishu Zanantachuri.
แม่งโคตรเหี้ยเลยอะจริงอะ ผมเกลียดมันว่ะ ไอ้คนผมเกลียดคนเล่นอะแม่งเล่นกากเกิน เชี่ยแม่งรู้จะกากอะไร เดี๋ยวพาแวนตายคอยดูเดี๋ยวผมไปช่วยมันก่อนไอ้เชี่ยแม่ง
Fear reap.
กากจริงอะ
On my way!
มันกากจริงอะท่านผู้ชม ดูได้ เหี้ยกาก
An ally has been defeated.
จริง โอ้โอ้หมดโอ้ทำไอ้เหี้ยดูดูแพนด้าเลยครับ มันมาแทนที่มันจะมาช่วยผมนะ เออไปตีตัวบนอ่ะ
Enemy dominated.
มันโง่จริงว่ะ
Revenge.
เฮ้ยทำไมโง่อย่างเงี้ยแพนด้าดู
Enemy double kill.
แพนด้ากูไม่น่าให้มันช่วยเลย แพนด้าไม่โง่จริงอ่ะ มันแจกอ่ะ
Retreat!
ดูดิ เยี่ยมึงตายห้าตัว ไอ้ที่มึงฆ่าได้มึงรัดกู ไอ้เหี้ยไม่ได้เก่งอะไรเลย แม่งไก่เกินเนี่ย
Attack the enemy tower!
ไอ้เหี้ยได้ ใครอยู่ทีมอย่างเงี้ยมึงเล่นกากเกินในแพนด้า ไอ้เหี้ยแบบ
Attack the
An
ไม่น่าไม่
enemy
ally has been defeated.
น่าไปอ่ะเอาจริงอ่ะไม่น่าไปอ่ะ
Great death!
มันก็ยังจะสู้เขาอีกเนาะไอ้สัส
An enemy has been defeated.
เฮ้ยดึงไม่โดนกลับกลับ ถอยมันถอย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 
All kneel before my sight.
ถอยถอย ถอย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  เธอมีเมียหรือยัง เฮ้ย มันหนีไปไหนอีหนู นี่
Your tower has been destroyed.
กลับมา ตามไม่ได้จริงว่ะโอเมน มันฉลาดอ่ะ
An enemy has been defeated.
พยายามแบบ
You are unworthy.
พยายามแบบ ไม่ค่อยดันมากนะ เพราะแพนด้าแม่งแจกจริงอ่ะ แบบไอ้เหี้ย
An ally has been
Vengeance comes.
ทีมแม่งโง่จริงวะ
defeated.
พีชีพพีชีพ ไม่อยากไปแบบไอ้เหี้ยแพนด้า
All kneel before my sight.
ทุกคนรู้ว่าแพนด้าแม่งกากเว้ย ทุกคนรู้ ทุกคนรู้ว่าโอเมนกำลัง จะตายเว้ย
Your tower has been destroyed. Shut down.
และอีนี่กำลังจะจะมองเท่งตัว
An enemy has been defeated.
ทุกคนรู้ว่าแบด และจะฆ่าผมครับ
An enemy has been defeated.
ทุกคนรู้ครับว่าแบด
An enemy has been defeated.
ทุกคนรู้ว่า ว่าผมจะกลับบ้านกลับดีกว่าเนาะ
Your tower has been destroyed.
ผมแบบผมเบื่อนะเอาจริง ผมโดนล้านหมดเลยนะสิบ
Vengeance comes for you.
ตัวเห็นไหม เบื่อไม่ยังไม่ค่อยดันป้อมเลย
Attack the enemy tower!
เป็นอะไรได้ได้มังกรแล้วมึงจะชนะเหรอหรือไง
Mercy's for the weak.
มึงได้มังกรแล้วจะชนะหรือไงครับท่านพี่น้อง ท่านพี่น้องคิดเห็นกันยังไงคอมเมนต์มา คิดยังไงท่านพี่น้อง ท่านพี่น้องคอมเมนต์มาเลย
Prepare yourselves.
An enemy has been defeated.
ท่านพี่น้องคอมเมนต์มา
An ally has been defeated.
ตาย โดน
Triple kill!
น้อง คอมเมนต์มา
You have been defeated. Your team has destroyed a tower.
มึงจะถึกไปไหนโอเม
An ally has been defeated.
น
Bloodbath!
ลาจะตายอยู่แล้วแต่มึงจะหนีมึงจะบวกอะเธอ
Dominating!
ผมไม่อยากรู้ไอ้แพนด้ามันไม่กันป้อมอะ
Clear minions in Dragon Lane.
โอ เคกำลังไปกำลังไป
I'll take the Dragon Lane.
Vengeance comes for you.
กำลังปลายนะครับ
Shut down!
จะ ไปเด
An enemy has been defeated.
้แพนด้า ตายเขาอีกแล้ว
Rally! Attack the enemy tower!
จะลงผม โอเมนโอเมน
Clear minions
ให้พี่น้องโอฆ่าโอเมนกันไหมฆ่าโอเมนกันไหมใครอยากเห็นฆ่าโอเมนกดไลค์มาเลย โอ้แต่โอเมนมันวิ่งไวเหมือนกันนะให้มันตามไปเถอะสามตัวมึงสู้ไม่ได้มึงมึงเลิกเล่นเอาอีไป
Mercy's for the weak.
An enemy has been defeated.
ชิบหาย
Vengeance comes for you.
Ultimate!
Attack the enemy tower!
จะดันขึ้นไปจะดันขึ้นไปจะดันขึ้นไปจะดัน
Mercy's for the weak.
Your tower has been destroyed.
You are unworthy.
เฮ้ย เฮ้ย
An ally has been defeated. Onslaught! Your team has destroyed a tower.
Prepare yourselves. Vengeance comes for you.
Rally!
All kneel before my son.
Retreat!
Bloodbath! An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
Vengeance comes for
An ally has been defeated. Dominating!
Prepare yourselves. You are unworthy. All kneel before my sight.
อะไรจะมาหลอยอะไรจะมาหลอยอะไรแบดไอ้ซูพูดผิด
Vengeance comes for you.
All kneel before my sight.
เอาเกาะไว้ก็
Ultimate is ready.
Vengeance comes for you.
ออกรอออกรอออกรอไม่เยอะครับจะได้
I'll take the middle lane.
มันบวกอะไรวะ
All kneel before my sight. Vengeance comes for you.
Keep an eye on Sl- Attack the enemy tower. Keep an eye on Slayer.
Mercy's for the weak.
เนี่ยเนี่ยอัน
Retreat.
Vengeance comes for you.
Attack! Advance on the enemy.
Mercy's for the weak.
Natalia.
You are unworthy.
An enemy has been defeated.
I will have my revenge.
Retreat!
You have been defeated. An enemy has been defeated.
ทำไมพลขับกูมันวิ่งมัน
Double kill. Legendary.
เนี่ยไอ้พวกมันบอก
Attack the enemy tower.
ไม่ต้องกันคลิปหรอกเดี๋ยวกู เกิดปุ๊บเดี๋ยวกันให้มึงดันป้อมไปเลยมันไม่ยอมดันป้อมกัน
Attack the enemy tower. Slayer has been defeated. Pay attention to middle lane.
คุณผู้ชม
Rally!
คุณผู้ชมดันป้อมไปสิ
Attack the enemy tower.
ทำไมไม่ดันป้อมกันวะ
Attack the enemy tower.
The great dragon has been summoned!
แล้วทำไมไอ้ที่เหลือมันไม่ดันขึ้นไปวะ มันโง่หรือมันโง่วะ
Superman.
ข้ามมันดันโอ้ยชีวิต ถ้ามึงยังโง่อย่างนี้มึงก็ไม่มีวันชนะหรอกไอ้เหี้ย ทีมโง่ดิติ๊กมามึงเออมึงฟังเรื่องปะเนี่ย
Vengeance comes for you.
รู้เรื่องปะเนี่ย โง่จังอะ
Embrace death!
An enemy has been defeated. Double kill. Your team has destroyed a tower.
Mercy's for the weak.
Your team has destroyed a tower. Shut down.
All kneel before my son. Mercy for the weak. Prepare yourselves. Embrace death!
An ally has been defeated. Bloodbath.
Prepare yourselves.
Ultimate. Double kill.
Embrace death!
Bloodbath.
ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Box in the Box ด้วยนะครับ
Double kill.
บาย